สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับวันนี้ผมจักรินรถปลดป้าย วันนี้มีรถมานำเสนอนะครับ ราคาที่ไม่แรงมากสำหรับคนที่ มีงบน้อยนะครับ ทดลองวิ่งมาแล้วเมื่อคืนนี้ทั้งหมด8 ชั่วโมงนะครับระยะทาง520 กิโลนะฮะจากกทมมาถึงบ้านผมนะครับ ก็ขับตัวคันนี้เลยนะครับผม คันนี้นะครับโดยรวมก็ ผมถึงว่าให้ผ่านนะครับผมก็ประมาณ 85% นะครับ ซื้อไปก็ไม่ต้องทำอะไรใช้งานได้เลยขับทางไกลได้เลยนะครับเอาไปทำงานได้เลยนะครับผม ก็ <coughs> โอเคนะครับผมสุดยอดนะครับช่วงล่างแน่นเลย นะครับ ผมเป็นรถใช้นะครับน้ำมันและ LPG นะครับผม2ระบบนะครับ เจ้าของเขา ก็ถือว่า รักษามาดีเหมือนกันนะครับก็สุดยอดเหมือนกันนะฮะเขาทำรถไว้ใช้นะครับผมไม่ได้ทำขายพอดีเขาอยากได้ คันใหม่เพราะว่าเจ้าของท่านก็อายุเยอะนะครับก็เลย อยากจะเปลี่ยนเป็นเกียร์ออโต้ก็เลยเอามา turn นะครับผมก็ไปดูกันนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ เครื่องนี้เป็นเครื่องวางใหม่นะครับผมเป็นเครื่อง1,800นะครับผมนะฮะเป็นเครื่อง1,800เข้าเล่มเรียบร้อยนะครับผมแจ้งลงเล่มเรียบร้อย ก็คือโดยรวมนะครับผมคานหน้าก็สวยนะพี่น้องนะ คานหน้าก็สวยนะครับผม ก็ขออนุญาตต้องขอโทษขออภัยที่ถ่ายนะครับกลางแดดจ้าๆมัน รถมันเพิ่งมาถึงผมก็ เพิ่งตื่นด้วยนะครับ นี่ ก็ขอโทษนะฮะที่ถ่ายทำไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับผม ก็โดยรวมนะครับพวกคานหน้านะฮะก็เดิมนะครับผม เดิมจากโรงงานเลยนะครับนี่คานแท้เลยนะครับผม ไม่มีสะเก็ดเลยครับด้านหน้านี่ครับผมเดิมๆเลยนะครับ ผมว่าราคานี้นะครับ69,000นี่คุ้มนะครับสุดคุ้มเลยนะครับ แอร์นี่หนาวเลยนะครับผม พวกหม้อน้ำพวกอะไรนี่คือเจ้าของเขาดูแลมาเรียบร้อยนะฮะเราไปใช้งานได้เลยไม่ต้องเอาไปซ่อมบำรุงนะครับก็คือไปใช้งานได้เลยยางก็ใหม่สี่เส้น ก็นี่นะครับตัวคานฝากระโปรงหน้านะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม สวยนะครับผมโดยรวมสวยนะครับผมตั้งราคาไว้ที่69,000เท่านั้นนะครับพี่น้องสามารถมัดจำมาได้มีบริการส่งนะครับคิดตามระยะทาง ถ้าส่งก็คงจะไม่แรงเท่าไหร่เพราะว่า มันเป็น LPG นะครับผมก็คงจะ save ในการส่งนิดหนึ่งนะครับคันนี้ไม่ต้อง ค่าส่งไม่ต้องเยอะนะครับคันนี้ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ ภายในนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ นะครับนี่ ประมาณนี้เลยนะครับ69,000นะครับพี่น้องนะฮะเกียร์ธรรมดานะครับผมเป็นรถปี52นะครับ มีเอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดแอร์หนาวเลยนะครับยางใหม่นะครับสี่เส้น นะครับนี่ ก็ประมาณนี้นะครับ เจ้าของเขาแต่งมาดูเยอะมากนะครับก็เอาไปไม่ต้องทำอะไรนะฮะ ก็ใช้งานได้เลยขับทางไกลได้เลยนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ ว่า นะครับจะเดินทางไกลไม่ได้ผมขับมาแล้ว8ชั่วโมงนะฮะระยะทาง500กว่ากิโลนะครับ นี่นะครับ 69,000นะครับผมเบอร์โทรศัพท์0933736126นะครับ 0933736126นะครับผม ก็ช่วงแดดก็ไม่ค่อยมีแล้วจะทำที่จอดรถอยู่ใหม่นะครับ <coughs> นี่นะครับผม 69,000นะครับผมพี่น้องเอาไว้ขับไปส่งลูกส่งหลานหรือเอาไปขับทางไกลก็ได้ขับไปทำงานก็ได้นะครับไม่ต้องกังวลนะครับว่ารถจะขับทางไกลไม่ได้นะครับผม รอยอาร์คอะไรพวกนี้เดิมๆเลยนะครับผมมาเก็บเดิมหมดทุกอย่างเลยนะฮะนี่นะครับผม เดิมทุกจุดเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะ เครื่อง1,800วางใหม่นะครับผมลงเลี่ยมเรียบร้อย ไม่ต้องกังวลเรื่องเครื่องนะครับผมราคานี้ผมการันตีให้เลยนะครับรถ 85% ขับทางไกลได้เลยรถดีมากนะครับผม นะรถดีมากเลยนะครับสำหรับในตัวผมนะที่มองนะครับผม ก็ พี่น้องท่านใดสนใจก็มาดูก่อนได้นะครับผมจะมาลองขับก่อนก็ได้นะครับ 69,000 เท่านั้นเอง นะครับดีกว่าไปผ่อนเป็นหนี้เป็นสินนะครับดีกว่า ไปดาวนะครับซื้อ 69,000 เขาจบเลยนะครับผม นะฮะ นี่นะครับผม ภาษีก็ไม่ขาดนะครับ สายไฟก็ใหม่หมดเลยนะฮะเจ้าของเขาเปลี่ยนมาใหม่แล้วไม่ต้องกังวลฮะเรื่องสายไฟไม่ดีนะฮะนี่สายไฟใหม่ๆเลยนะครับผม นะวางเครื่องใหม่เขาเปลี่ยนสายไฟด้วยนะครับจบเลยนะครับ การันตีเลยคันนี้ผมการันตีให้เลยนะฮะไม่ใครไม่ซื้อผมบอกว่าคือตาไม่ถึงของนะครับผมพูดได้แบบนี้เลยนะฮะตาไม่ถึงของนะฮะคุณลังเลนะครับผมเพราะว่าสายไฟเนี่ยในตัวรถนี่คือเจ้าของเขาเปลี่ยนมาใหม่หมดเลยเปลี่ยนทั้งเครื่องใหม่แล้วก็สายไฟด้วยนะครับเป็นเครื่องตรงรุ่นนะครับผมพี่น้องนะครับผมบอกไว้เลยใช้ยาวนะครับคันนี้ผมบอกว่าใช้ยาว นะเกียร์แน่นเลยนะครับ 69,000ไม่แพงในอย่างที่คิดนะฮะไม่แพงอย่างที่คิดนะครับผม นะครับ คือสายไฟก็ใหม่เครื่องก็ใหม่แอร์ก็มาทำใหม่นะฮะเจ้าของก็ทำมาตาไฟขี่กลางคืนนี่ไม่ต้องกังวลเลย เกาะถนนดีมากนะครับผมตาไฟหน้านี้เขาทำมา step เดียวนะฮะเกาะถนนดีมากเลยนะครับ ยอมรับว่าโอ้แก ทำรถไว้ใช้จริงๆนะครับไม่ได้ทำขายทำไว้ใช้จริงๆนะครับผมแล้วก็มา turn เป็นเกียร์ออโต้เพราะว่าท่านอายุเกือบจะ70แล้วนะฮะ โอ้ยอมรับว่าดีนะเครื่องนี้สุดยอดนะครับผมใช้อีกนานนะครับ ช่วงนี้เราหารถที่คุณภาพมาให้พี่น้องนะครับ ใช้กันนะไม่ต้องกังวลนะครับผม 69,000นะดีจริงๆนะครับผมบอกเลยดีจริงๆนะครับ นะฮะบอกไว้ดีจริงๆมากนะครับ ท่านไม่ซื้อรถสภาพนี้ผมบอกเลยท่านเสียใจแน่นอนสำหรับตัวนี้เลย เครื่องวางใหม่เป็นเครื่อง 1,800 ซีซีนะฮะประหยัดน้ำมันประหยัดแก๊สเครื่องยิ่งใหญ่ยิ่งประหยัดนะครับสำหรับพวกรถเก๋งนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตพักการถ่ายคลิปไว้ก่อนนะครับสนใจยังไง add ไลน์มายังไงก็เบอร์โทรผมเลยนะครับ 0933736126 ครับผมดูรถแต้ที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผม ขอบคุณทุกการติดตามครับผมสวัสดีครับ